การที่คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแปลว่าคุณมีบุญและมีโชคชะตากับพี่หมอน้ำหวานนะคะแปลว่าโชคชะตาเราตรงกันและเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะเพราะฉะนั้นอยากรู้ไหมว่าภายในห้าวันหรือเจ็ดวันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะถ้าอยากรู้นะคะไปเม้นไว้ก่อนเลยว่าเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งชุดที่สองหรือชุดที่สามนะไปเม้นไว้แล้วกลับมาดูคลิปนี้นะคะเดี๋ยววันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดสามชุดเลยทีเดียวชุดละสามใบนะคะทุกคนแต่ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะพี่หมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ พร้อมหรือยังมาดูกันพี่หมอก็ไม่รู้นะคะว่าไพ่จะออกอะไรก็เปิดต่อหน้าเห็นเห็นแล้วก็คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นคลิปที่ถ่ายเลยรวดเดียวจบนะคะมาดูกันอ่าสำหรับคนเลือกไพ่ชุดแรกก่อนก็แล้วกันตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะถ้าคุณตั้งจิตอธิษฐานดีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำทำนายนี้จะออกมาตรงแล้วก็แม่นยำและจะเป็นพลังงานของคุณและถ้าตรงบอกกันด้วยนะอ่ะไพ่ชุดแรกดวงของคุณภายใน สี่ห้าวันนี้ อ่ะห้าวันหกวันเจ็ดวันนี้ก็แล้วกัน สี่วันมันเร็วไป โหพี่หมอเห็นแบบนี้ ไพ่ชุดแรกนะบอกเลยว่า ขึ้นไพ่ดาบ ขึ้นไพ่ดาบแปลว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่เจอหลายๆปัญหาบางคนเจอปัญหาเรื่องงานบางคนเจอปัญหาเรื่องเงินไพ่ดาบขึ้นมาแบบนี้นะคะ เนาะแล้วก็บางคนมีแฟนมีคนรักนะคะก็มีปัญหาการเป็นไพ่เจ็ดดาบใบนี้ก็จะเจอปัญหาหลายๆเรื่องมีปัญหาเรื่องความรักมีปัญหาเรื่องความขัดแย้งหรือการเงินมันก็ฝืดติดขัดเหลือเกินหนี้สินก็เยอะดูเครียดนะคะแล้วก็มาไพ่ใบนี้อีก นะคะหกดาบอีกตามมาได้ไพ่ดาบหมดเลยใช่ไหม คนที่เลือกไพ่ชุดแรกไพ่ดาบหมดเลยดูก็แปลว่าคนเลือกไพ่ชุดแรกค่อนข้างเครียดเจอปัญหาหลายอย่างนะคะนี่สองดาบอีกนะคะมีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นด้วยเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องความขัดแย้งบางคนก็เดือดร้อนเพราะคนอื่นบางคนก็ให้คนอื่นหยิบยืมเงินไปช่วยเหลือเขาไปตัวเองต้องมารับใช้หนี้แทนสำหรับไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ยหรือการเงินหนี้สินเยอะมากแล้วก็พอมีหนี้สินตรงนี้มาเหมือนแบบมีสองดาบขึ้นมาด้วยแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนบอกแฟนบอกคนรักบอกคนใกล้ชิดไม่ได้ถ้าบอกไปเหมือนเขาไม่ค่อยเข้าใจพอไม่เข้าใจปุ๊บก็จะกลายเป็นปัญหาอีกในครอบครัวอีกเนาะก็เพราะฉะนั้นน่ะพี่หมอเห็นไพ่พลังงานของไพ่ค่อนข้างหนักจริงๆนะ หนักจริงๆก็อดทนให้มากปัญหาเนี้ยมันจะอยู่กับคุณได้ไม่นานหรอกอดทนให้มากอย่าท้ออย่าหมดแรงอย่าหมดหวังก็แล้วกันตราบใดที่คุณมีกำลังใจอ่ะที่จะสู้ที่จะแก้ไขถึงช่องทางมันจะเล็กจะน้อยแต่คุณต้องเดินไปเพราะว่ายังไงชีวิตมันก็ต้องไปต่อข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบแรกพี่หมอบอกเลยว่าคุณค่อนข้างจะเครียดและกังวลใจในหลายๆเรื่องทั้งเรื่องเงินความรักหรือกัลยาณมิตรที่เข้ามาที่ค่อนข้างเข้ามาเอาเปรียบคุณทำให้เกิดปัญหาด้วย ก็เครียดหลายๆอย่างแต่ด้วยความอดทนพลังใจดีกำลังใจดีคุณจะผ่านไปได้นะเพราะฉะนั้นถึงยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันตรงแล้วมันใช่พี่หมอก็อวยพรให้คุณผ่านทุกปัญหานี้ไปได้ให้เจอโอกาสดีๆแล้วก็รับพลังงานดีๆนี้ไปให้เจอโอกาสให้แก้ไขได้ก็แล้วกันนะโอเคต่อไปเลยเดี๋ยวมาดูไพ่ชุดที่สองกันต่อนะไพ่ชุดแรกดูค่อนข้างแบบ น่าเป็นห่วงแต่ก็ให้ผ่านไปได้เนาะมาดูชุดสองต่อเลยนะคะ ชุดสองงานพลังงานของไพ่บอกว่าอย่างไรชุดสอง อืมชุดสองไพ่บอกแบบนี้ ไพ่ชุดสองก็จะว้าวหน่อย ไพ่ชุดสองหมายถึง The Star มีเป้าหมายอะไรใหม่ๆวางแผนอะไรในช่วงนี้เกี่ยวกับเรื่องชีวิตการลงทุนการทำงาน The Star หรือความหวังบางคนก็หวังที่จะทำงานลงทุนหาเงินอยากมีเงินอยากมีรายได้เพิ่มจะสมหวังจะทำได้นะขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ อู้ใบนี้สิบถ้วยจะมีโอกาสดีๆเข้ามาทางด้านการงานโชคลาภแล้วก็ไพ่ใบนี้ความรักด้วยนะถ้ามีแฟนจะได้แฟนที่มีฐานะร่ำรวยจะได้แฟนที่ ดีแล้วก็ใครกำลังคบหากับใครอยู่ในช่วงนี้เอ่อคุณอาจจะได้มีความสัมพันธ์ขยับความสัมพันธ์มากขึ้นหรือช่วงนี้รู้สึกว่ากำลังเจอใครอยู่ ความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้นคุณจะชัดเจนกันมากขึ้นเอ่อได้รู้จักกันมากขึ้นได้เรียนรู้กันมากขึ้นถึงขั้นมั่นหมายถึงขั้นแต่งงานนะถึงขั้นจริงจังนะไม่ได้มาแบบแวบๆปั๊บๆฉาบฉวยนะแล้วก็ใบสุดท้ายว้าวดวงอุปถัมภ์นะไพ่ The Hermit มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์จะได้แฟนที่อายุเยอะกว่ามีฐานะร่ำรวยดูแลคุณได้วางแผนเรื่องการงานการลงทุนในช่วงนี้ดีอยากทำอะไรทำได้เลยสำเร็จนะคะแล้วก็ตัวคุณเองเป็นลูกหลานขององค์ปู่พญานาคด้วยนะไพ่ Hermit ขอพรขอสิ่งใดจากองค์ปู่พญานาคมักจะสำเร็จแล้วก็สมหวังดั่งใจปรารถนาค่ะไพ่ใบที่สองดีมากๆต่างจากไพ่ใบที่หนึ่งแต่ไพ่ใบที่หนึ่งก็ขอชุดที่หนึ่งก็ขอให้ผ่านไปได้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็ชุดที่สองดีว้ามากๆรับคำทำนายนี้รับพลังงานดีๆนี้ไปแล้วขอให้คุณโชคดีนะคะ โอเคมาต่อกันสำสำหรับชุดที่สามมีใครอยู่ถึงชุดสามไหมคลิปนี้จะยาวหน่อยนะ แต่ไม่มีการตัดต่อนะคลิปนี้พี่หมอถ่ายเลาะรวดเดียวแล้วก็พูดรวดเดียวนะค่ะ มา ชุดที่สามมาดูกันใครที่เลือกชุดที่สามดวงคุณห้าวันถึงเจ็ดวันนี้เนาะ ชุดที่สามอู้ใบที่สามได้ไพ่ดาบเลย ได้ไพ่ถ้วยอยู่นะ ชุดที่สามมาดูกัน ว้าวชุดที่สามพี่หมอเห็นแบบนี้นะคะอู้ได้ไพ่ใบนี้ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าช่วงนี้จะเหนื่อยกับงานหน่อยไพ่ชุดที่สามนะคะช่วงนี้เหนื่อยกับงานแก้ไขปัญหาเรื่องการงานงานโดนกดดันโดนหัวหน้ากดดันโดนเพื่อนร่วมงานกดดันดูเหนื่อยเหนื่อยบางทีแบบอยากเปลี่ยนอยากย้ายอ่ะแต่มันต้องไปต่อ มันเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์ตัวเงินเงินเดือนตัวรายได้เราเหมือนต้องไปต่อเพราะเรามีภาระมีหนี้สินต้องรับผิดชอบถ้าย้ายงานตอนนี้ลำบากไปต่ออดทนเอาเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะขึ้นไพ่สองถ้วยแปลว่าดีลงานตกลงเจรจาเรื่องการงานสำเร็จแล้วใครตกงานอยู่ตอนนี้จะได้งานนะไม่เกินอาทิตย์นี้จะได้งานแล้วก็เจรจาสัมภาษณ์งานไว้จะได้งานแล้วก็ใครที่ทำงานแล้วดีลงานก้อนใหญ่ๆไว้ได้หรือใครลงทุนทำธุรกิจไว้อีก สองถึงสาม วันนี้ธุรกิจการงานของคุณจะขยับขยายดีขึ้นเห็นตัวเงินเห็นกำไรนะอู้ชุดสามมีโชคมีดวงนะ ใครเลือกชุดที่สามภายใน ห้าวันถึงเจ็ดวันนี้มีโชคมีดวงโชคลาภได้จากอะไรได้จากวันเดือนปีเกิดอายุของคุณเลขที่อยู่รอบๆตัวคุณให้โชคนะเน้นเป็นวันเกิดเน้นเป็นอายุนะคะจะให้โชคแล้วก็ให้ชุดที่สามเนี่ย หยิบจับทำอะไรจะได้เงินได้ทองในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่ก็จะมีปัญหาให้แก้ไขหลายอย่างเรื่องงานบางคนก็เหนื่อยเรื่องเงินด้วยนะแต่ก็การเงินก็ถือว่าได้มาจ่ายไปหรือใครกำลังรอเงินอยู่จะได้เงินแล้วก็มีโชคลาภนะบางคนเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับเงินในช่วงนี้แต่ไพ่สองใบหลังมันดีมันว้าวเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าคุณกำลังหนักใจเรื่องงานหนักใจเรื่องเงินคุณจะแก้ไขได้จะผ่านไปได้รอเงินก็จะได้เงินด้วยแล้วมีโชคลาภด้วยและการเจรจาพูดคุยช่วงนี้โดดเด่นพูดคุยตกลงอะไรสำเร็จยื่นเรื่องเอกสารอะไรสำเร็จนะคะก็จะได้รับข่าวดีเข้ามาภายในห้าวันเจ็ดวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเลือกไพ่ชุดที่สามนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีค่ะ นะคะ และวันนี้นะคะพี่หมอก็เปิดไพ่ครบแล้วสามใบยินดีและดีใจมากๆนะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่โชคชะตานำพาเรามาพบกันแล้วขอให้ทุกคนนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีแต่ความโชคดีและสำเร็จค่ะ